สวัสดีครับกับข้าวในครัววันนี้มีวิธีการทำคะน้าน้ำมันหอยมาฝากกันครับ สูตรนี้ใช้คะน้าฮ่องกงกรอบหอมอร่อยมากๆครับทำง่ายเดี๋ยวเริ่มทำกันเลยครับ อันดับแรกเราก็จะนำคะน้าฮ่องกงไปลวกก่อนครับก่อนลวกเนี่ยให้ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยในน้ำพอละลายดีก็ใส่คะน้าฮ่องกงลงไปลวกครับเกลือจะช่วยทำให้รสชาติแล้วก็สีสันของผักต่างๆเข้มสวยน่าทานครับตามด้วยแครอทแล้วก็เห็ดหอมครับ ลวกจนทุกอย่างสุกแค่พอประมาณใครชอบกรอบไม่ต้องลวกนานใครชอบเละลวกนานๆครับ พอลวกจนสุกเรียบร้อยแล้วให้ตักออกมาแล้วล็อกน็อกในน้ำเย็นจัดนะครับจะช่วยคงความสดเอาไว้ได้คือมันจะสุกแค่นี้พอดีสต็อปความสุกเอาไว้นะครับ มันจะทำให้คะน้าเนี่ยสีสดไม่เหลืองไม่ซีด แล้วก็ยังกรอบอยู่ครับ รวมถึงเห็ดหอมแล้วก็แครอทด้วยนะครับตักไปน็อกเอาไว้ให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเรามาทำน้ำซอสกันครับใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมกระเทียมใช้เป็นกระเทียมไทยขีบเล็กโขกให้แตกครับผม จากนั้นเจียวกระเทียมก่อนจนเหลืองหอมครับ พอเราเจียวกระเทียมมาจนเหลืองหอมแล้วให้เราตักกระเทียมเจียวบางส่วนออกไปพักครับผมเพราะว่าเอาไว้โรยนะครับเก็บไว้แค่บางส่วนเล็กน้อยแบบนี้ครับจากนั้นก็นำ ผักคะน้าฮ่องกงที่เราลวกเอาไว้แล้วก็แครอทตามด้วยเห็ดหอมนะครับที่เราลวกไว้เนี่ย ลงมาผัดในน้ำมันนะครับ แบบนี้ครับ ผัดสักครู่จนมีกลิ่นหอมครับผมน้ำมันเป็นน้ำมันเจียวกระเทียมนะครับจะทำให้ผักต่างๆมีกลิ่นหอมของน้ำมันเจียวกระเทียมครับ พอผัดจนได้ที่แล้วนะครับก็นำไปตักใส่จานเอาไว้แล้วเรามาทำซอสสำหรับราดครับ ใส่น้ำสะอาดลงไปในกระทะใบเดิมเลยครับ จากนั้นตามด้วยน้ำตาลทรายครับ ซีอิ๊วขาวครับ น้ำมันหอยครับ น้ำมันงาครับ เหล้าจีนเล็กน้อยครับ หลังจากนั้นเราก็จะเคี่ยวรอจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายครับ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้วให้ใส่แป้งมันละลายน้ำทยอยใส่ลงไปครับความหนืดความเหนียวแล้วแต่ชอบเลยครับ ใช้ไฟแรงนิดนึงนะครับแป้งมันจะได้สุกครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำซอสมาราดลงในคะน้าแล้วก็ผักต่างๆที่เราลวกเอาไว้ครับ ราดให้ชุ่มเลยนะครับ ความหนืดแล้วแต่ชอบนะครับสำหรับซอสก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนู คะน้าน้ำมันหอยวันนี้ใช้คะน้าฮ่องกงนะครับโรยด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้ในขั้นตอนแรกครับก็จะเพิ่มกลิ่นหอมของเมนูไปอีกครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอัตราส่วนเขียนให้ในวิดีโอเรียบร้อยแล้วแล้วเจอกันในเมนูหน้าสวัสดีครับ